เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไป ให้เราทุกคน ตั้งใจฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้นะจ๊ะ โดยเราอาจจะ ทำใจให้หยุดนิ่งเฉยๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ฐานที่7ที่อยู่กลางกายนะ ฐานที่7ซึ่ง เมื่อเรานึกว่าเอาใจเรามาอยู่ในกลางท้องแล้ว เรามีความว่ามั่นใจว่าตรงนี้คือฐานที่7ตรงนั้นแหละคือฐานที่7ตรงตำแหน่งที่ใจเราสบาย มีความรู้สึกว่าสบาย ไม่มีเกร็งไม่มีเอาลูกในตากดลงไปดู ตรงนั้นละฐานที่7ให้ใจหยุดอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ และมันมีเทคนิคอยู่ที่ว่า อย่ากังวลกับฐานที่7มากเกินไป อย่ากังวลนะจ๊ะคือบางท่านพอทราบว่าฐานที่7นี้เนี่ย เป็นตำแหน่งที่ตั้งใจของเราอย่างแท้จริง และเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลย เป็นหนทางไปสู่อายตนะนิพพาน อาจจะตั้งใจมากเกินไป แล้วก็กังวล จนเกินเหตุ ปัจจัยของเราเนี่ยมาอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7จริงหรือเปล่าตรงไหนศูนย์กลางกายฐานที่7นะ ก็เลยไปมัวควานหากัน พอควานหามันก็เลยเสียเวลาควานหากัน แล้วบางทีพลอยทำให้เวลาปฏิบัติจริงๆเนี่ย เราเอาลูกในตากดลงไปดูหรือชะโงกมองกดลงไปเนี่ยอย่างนี้ผิดวิธีนะจ๊ะ วิธีที่ถูกก็คือ เราเป็นแต่เพียงนึกอย่างเบาๆด้วยความมั่นใจว่า ตรงที่ใจเรานึก อยู่ตรงกลางท้อง อย่างสบายๆเนี่ย แล้วเรามีความพึงพอใจกับอารมณ์ชนิดนี้ตรงนั้นแหละคือฐานที่7คิดเพียงแค่นี้นะจ๊ะ คิดเพียงแค่นี้นะ ทีนี้เราก็เอาใจหยุดนิ่งอยู่ที่ฐานที่7อย่างสบายๆเราจะนึกถึงคำภาวนาสัมมาอรหังประกอบด้วยก็ได้ อย่างที่หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญท่านสอนเอาไว้นะจ๊ะ สอนให้กำหนดเอาดวงใสๆดวงใสๆกลมรอบตัวนะโตเท่ากับแก้วตาของเรานะ คือให้นึกถึงความใส ที่มีลักษณะสันฐานกลม รอบตัวเหมือนดวงแก้ว เหมือนลูกแก้วกันนะจ๊ะ โตเท่าแก้วตาก็ได้ จะนึกอย่างนี้ แล้วก็ประกอบคำภาวนาว่าสัมมาอรหังอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ได้นะจ๊ะ คือพอตรึกนึกถึงดวงใสก็ภาวนาสัมมาอรหังควบคู่กันไป อย่างสบายๆ อย่างนี้ก็ได้ หรือเราไม่ถนัดในการที่จะนึกถึง ภาพดวงแก้วหรือบริกรรมนิมิตนั้นพอนึกทีไรก็อดตั้งใจมากไม่ได้ พอนั่งแล้วเหนื่อยแล้วเครียด ก็อาจจะใช้วิธีอย่างที่หลวงพ่อว่าตั้งแต่ตอนแรกเลยนะจ๊ะ คือทำใจให้หยุดนิ่งอยู่ในจุดที่เรา มีความรู้สึกว่าสบาย แล้วก็มีความพึงพอใจ อยู่ในกลางท้องอยู่ตรงนั้น มาเป็นฐานที่7อย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ได้ หรือจะภาวนาสัมมาอรหังประกอบไปด้วยก็ได้ สัมมาอรหังสัมมาอรหังอย่างนั้นนะจ๊ะ สัมมาอรหัง ให้เสียงดังออกมาจากในกลางท้อง เราจะภาวนาอย่างนี้ช่วย ในกรณีที่เรากลัวว่าเราจะคิดฟุ้งไปเรื่องอื่นก็ได้ ทำอย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ นึกถึงดวงใสก็ได้ หรือใครถนัดจะนึกถึงองค์พระ แก้วใสๆ เพราะเรากราบไหว้บูชาพระกันทุกๆวัน รู้สึกว่าถ้านึกถึงท่านเป็นอารมณ์แล้วเราใจสบายมีความสุขใจไม่ฟุ้งเลย จะนึกท่านเป็นพุทธานุสติ ให้ท่านนั่งขัดสมาธิอยู่กลางท้องของเรา นั่งขัดสมาธิหันหน้าออกไปทางเดียวกับเรา เรามองท่านตั้งแต่เศียรลงไป ด้านล่างอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ สรุปง่ายๆก็คือ เราถนัดอย่างไหนเราก็ทำอย่างนั้น ทำอย่างที่เราถนัดทำอย่างที่เราชอบ ถ้าเราทำอย่างที่เราชอบเนี่ยฉันทะมันจะเกิดขึ้น